สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ ครับมีเรื่องจะมา คุยนะครับวันนี้ กับเรียนทุกท่านทุกคนนะครับ ก็เราเชื่อได้ว่านะครับ ปัญหาทุกอย่างอยู่ที่การเจรจานะครับก็เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ ลูกค้าส่งเครื่องตัดหญ้า GX35 ที่เราทำทุกวันนี้นะครับส่งมาทำนะครับ ก็ เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการส่งกลับคืนให้ลูกค้านะครับก็มีคลิปการใช้งานนะครับ มันเป็นความผิดของทางร้านเรานะครับถือว่าเป็นความผิดของผมนะครับที่ดูแลไม่ดีนะครับก็เรื่องมันมีอยู่ว่าคือ เครื่องเนี่ยมันทำเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับไม่มีอะไรติดขัดนะครับแล้วก็ทำการจัดส่งไปนะครับแล้วลูกค้าตรวจเช็คนะครับแล้วปรากฏว่าเสื้อสูบนะครับมันไม่ใช่เป็นของเดิมของลูกค้านะครับเป็นของอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ลูกค้าก็โทรมาต่อว่าว่าทางเราสลับเสื้อของลูกค้า ไปนะครับก็ จะ ประมาณนี้นะครับก็ เราก็ขอน้อมรับนะครับ ผมก็เข้ามาตรวจเช็คว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าลูกค้าก็ส่งเครื่องของลูกค้ากลับมานะครับผมก็ทำการตรวจเช็คก็คือมันไปสลับกับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราทำขายดีนะครับที่เครื่องตัวนั้นยังไม่ได้ขายนะครับก็ ทางเราก็ สลับ เสื้อสูบให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัว เป็นของลูกค้าทั้งหมดนะครับทำไมเราถึงรู้นะครับ ว่าเป็นเครื่องของลูกค้าก็เพราะมันมีอยู่2ตัวที่ เนมเพจหรือว่า <coughs> เลขเครื่องมันหลุดมาแล้วใส่สลับไปคือ ลูกน้องผมก่อนการประกอบเนี่ยมันจะใช้น้ำแรงนะครับฉีดเข้าไปนะครับแล้วมัน เปื้อนนะฮะก็ฉีดจน เลขสแตมป์เนี่ยมันหลุดออกนะครับ ก็หลายท่านหลายคนคงเห็นที่เราล้างนะครับเราจะใช้น้ำแรงนะครับฉีดเข้าไปแล้วมันเอามา ใส่กาวนะครับกาวร้อน ติดเข้าไปสลับเครื่องกันนะครับแต่เครื่องเนี่ยเสื้อสูบมันเป็นของแท้ทั้งคู่นะครับแต่ลูกค้า มันยังไงก็คือมันเป็นความผิดของเรานั่นแหละคือ ลูกน้องก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันเป็นแบบนี้ผมก็ส่งไปแบบนั้น ก็เลยไม่รู้ นะฮะก็น้อมรับความผิดแต่เพียงผู้เดียวผมก็ไม่โทษลูกน้องละเพราะ ผมเป็นคนรับงานเองนะครับในทุกตัวเนี่ยผมจะจดไว้นะครับว่าเลข ตำหนิอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำไมถึงรู้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัว GX35 ทุกตัวนะครับ จะมีเลขแข้งเครื่องนะครับ เลขเครื่องกับเลขท้องอ่างนะครับ มันจะตรงกันนะครับ ก็หายห่วงนะครับ ลูกค้าก็เราทำการจัดทำจัดคืน ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ผมเป็นคนถอดประกอบเองละ คราวนี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องนะครับ นะฮะเป็นตัวนี้เป็น Honda GX 35นะครับ ตัวนูน ผมประกอบให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่เลขเครื่องของลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเสื้อสูบเดิมของลูกค้าทำการตีปลอกสูบทำเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มีค่าใช้จ่าย 2,300 บาทนะครับ ค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทาง 100 บาทนะครับ ลูกค้าก็ จ่ายเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องพวกนั้นครับ แต่ติดที่เสื้อสูบมันเป็นของที่สลับกันแค่นั้นเองนะครับ ก็ผมถือว่าผมสะเพร่าเองนะครับ เช็คของไม่ดีนะครับ น้อมรับความผิดเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวจะทำการจัดส่งวันนี้นะครับ นะก็เสียงเงียบเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าก็ไปใช้งานได้เลยหายห่วงนะครับ ก็ หมั่นขยันถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อยนะครับ ก็ <coughs> เรื่อง GX35 เนี่ย มันมีจุดอ่อนคือถ้าเราขี้เกียจถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเครื่องใหม่หรือว่าเครื่องมือสอง ถ้าเราดูแลดีๆ มันจะอยู่กับเราได้นานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ความผิดครั้งนี้ ผมในฐานะเป็นเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของกิจการนะครับ น้อมรับแต่เพียงผู้เดียวนะครับ รับผิดทุกอย่างก็จะไม่โทษใครนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ ปัญหาทุกอย่างอยู่ที่การเจรจาจริง ๆนะครับ เราขอน้อมรับผิด นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ